สี่เรื่องสำคัญที่คนกำลังจะซื้อบ้านต้องรู้แต่คนขายไม่เคยบอก เพื่อนๆคนไหนที่มีแผนกำลังจะซื้อบ้านลองเข้ามาดูนะครับแล้วตรวจเช็คให้ครบสี่ข้อนี้ก่อนจะตัดสินใจซื้อบ้านหรือว่าซื้อโครงการใดโครงการหนึ่งจะได้ไม่เสียเงินฟรีหรือว่าเสียใจทีหลังครับ สวัสดีครับพี่จากช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบความรู้ดีๆเกี่ยวกับบ้านและการตกแต่งแบบนี้ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้ไว้ในทุกช่องทางด้วยนะครับโดยปกติแล้วนะครับเวลาเราเนี่ยไปเลือกซื้อบ้านนะครับอันดับแรกๆเลยเนี่ยเราก็คงไปเลือกดูใช่ไหมครับว่าตัวทำเลที่มันอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันตรงกับใจเราหรือเปล่าขนาดบ้านเนี่ยมันมีขนาดใหญ่เล็กแค่ไหนแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากน้อยแค่ไหนแต่ว่ามันยังมีเรื่องสำคัญอีก สามสี่ เรื่องนะครับที่เราควรจะต้องรู้และเรื่องเหล่านี้เนี่ยตัวเซลล์เนี่ยหรือว่าตัวเจ้าของโครงการเองเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้บอกเราด้วยซ้ำไปมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาคุยกันอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องตัวของถนนในโครงการนะครับว่าตัวถนนในโครงการนั้นน่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของใครเพราะว่ามันจะมีผลนะครับทั้งในเรื่องของตัวกรรมสิทธิ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวการดูแลรักษาในกรณีที่ถนนเหล่านั้นเนี่ยมันเสียหายอันดับแรกก่อนนะครับเราก็จะต้องรู้ว่าตัวถนนที่อยู่ในโครงการหรือว่าถนนที่ผ่านหน้าบ้านเราอะครับมันเป็นถนนสาธารณะหรือว่ามันเป็นถนนส่วนบุคคลครับมันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ถนนที่เราใช้ครับที่จะใช้ผ่านเข้าบ้านเราหรือว่าตัวโครงการที่เราซื้อเนี่ยมันเป็นถนนสาธารณะอาจจะเป็นของกรมทางครับอาจจะเป็นของอบต.หรืออาจจะเป็นของเทศบาลหรืออะไรก็ตามถ้าในกรณีที่ตัวทางนั้นมันเป็นสาธารณะนะครับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยหมายความว่าตัวถนนหน้าบ้านเราอะครับใครๆก็สามารถจะขับรถผ่านได้สามารถจะมาใช้งานได้แล้วก็ในเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าในกรณีที่ถนนนั้นนะครับมันมีการเสียหายแน่นอนครับคนที่มีหน้าที่หลักในการดูแลนะครับหรือว่ารับผิดชอบเนี่ยก็คือหน่วยงานราชการต่างๆที่เป็นเจ้าของถนนหรือว่าทางเส้นนั้นก็คือในกรณีที่ตัวถนนในโครงการนะครับเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับซึ่งจริงๆแล้วว่ามันก็เป็นไปได้ในหลายๆกรณีนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันเป็นบริษัทใหญ่นะครับที่มันมีการจัดการอย่างดีอย่างเรียบร้อยในกรณีนั้นนะครับก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับปัจจุบันนี้ถนนในโครงการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำการโอนสิทธิ์นะครับการบริหารแล้วก็การจัดการให้กับตัวนิติบุคคลเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าสิทธินะครับหรือว่าความเป็นเจ้าของของถนนของโครงการนั้นๆเนี่ยก็จะเป็นของทุกๆคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับหรือว่าอยู่ในบริเวณนั้นและแน่นอนครับในกรณีของการจัดการความเรียบร้อยนะครับในกรณีที่มันมีถนนเสียหายนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของนิติบุคคลนะครับในการจัดการทำให้มันเรียบร้อยและพอมาถึงเรื่องนี้ก็อาจจะแถมในเรื่องของการจอดรถไปด้วยเลยก็ได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าในลักษณะที่เป็นโครงการนะครับที่ตัวถนนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นของนิติบุคคลนะครับนั่นหมายความว่าตัวถนนเส้นนั้นนะครับมันเป็นของคนทุกๆคนนะครับจริงๆแล้วเราอาจจะไม่สามารถจอดรถ ในบริเวณหน้าบ้านเราได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านนะครับหรือว่าตัวนิติบุคคลเองเนี่ยไม่เห็นด้วย ซึ่งถ้าเป็นในกรณีของตัวที่เป็นถนนเป็นของนิติบุคคลนะครับแน่นอนครับปัญหาของการจอดรถล้ำของเพื่อนบ้านเนี่ยก็น่าจะจัดการได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนิติบุคคลเนี่ยมีหน้าที่นะครับในการไปจัดการหรือว่าไปเคลียร์ปัญหาเหล่านั้น ตั้งนิติบุคคลเพื่อจะมารับสิทธิในการบริหารถนนเส้นนั้นหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีเนี่ยก็ต้องดูครับว่าถนนเส้นนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการทำภาระจำยอมให้กับที่ดินแปลงต่างๆรอบๆเพื่อจะให้เข้าที่ดินตัวเองได้โดยไม่มีปัญหาภายหลังได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรื่องของกรรมสิทธิ์ของตัวถนนในโครงการต่างๆเช็คให้เรียบร้อยก่อนจะซื้อบ้านหรือว่าซื้อโครงการทุกครั้งครับมาเรื่องที่สองที่เราจะต้องเช็คกันนะครับก็คือเรื่องของเสียงรบกวนครับโดยปกติแล้วครับหลายๆครั้งเวลาเราไปดูโครงการนะครับโครงการเองมันก็อาจจะยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับหรือว่าเวลาเราซื้อเนี่ยตัวบ้านที่เราซื้อเนี่ยมันอาจจะอยู่เข้าไปลึกๆนะครับหรือว่าอยู่ด้านในของโครงการซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่เราควรจะต้องเช็คก็คือมันมีปัญหาเรื่องของมลพิษทางเสียงต่างๆหรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีทั้งในกรณีที่เราเนี่ยสามารถจะสังเกตได้เลยนะครับอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเป็นแนวที่ติดถนนนะครับหรือว่าเป็นแนวที่ติดกับสนามบินถ้าในกรณีนี้เราก็สามารถจะรู้ได้เลยสังเกตได้เลยใช่ไหมครับว่าตัวบริเวณที่เราอยู่เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเสียงเหล่านี้หรือเปล่าแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันก็จะมีอีก สองสาม กรณีนะครับที่เราเนี่ยอาจจะต้องไปเช็คเองนะครับหรือว่าอาจจะต้องเข้าไปดู location รอบๆเองว่าจะมีปัญหานี้หรือเปล่าตัวอย่างที่เราจะเห็นมีปัญหากันบ่อยๆนะครับคือในกรณีของพวกศาสนสถานต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยศาสนสถานเหล่านี้เขาอยู่ก่อนที่หมู่บ้านจะไปตั้งนะครับหรือว่าก่อนที่เราจะไปอยู่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องไปเช็คให้เรียบร้อยนะครับว่ามันมีศาสนสถานต่างๆและพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆที่ศาสนสถานเหล่านี้ทำครับมันรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของเราหรือเปล่านะครับอย่างเช่นมีการใช้เครื่องขยายเสียงหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นในช่วงเช้านะครับในช่วงเย็นหรือว่าอาจจะเป็นตลอดระยะเวลาในวันซึ่งอย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะครับว่าจริงๆแล้วศาสนสถานเหล่านี้เขาอยู่ก่อนที่เราจะไปอยู่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราครับควรจะต้องไปเช็คให้เรียบร้อยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคนใหม่ที่เข้าไปอยู่เนี่ยจะมีปัญหากับเรื่องเหล่านี้หรือเปล่าแล้วก็อย่างที่บอกครับในอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็คือตัวโครงการนะครับปกติแล้วมันจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณที่ตัวบ้านหรือว่าในตัวตำแหน่งนะครับที่เราต้องการจะไปซื้ออยู่ครับว่ามันมีอะไรติดอยู่แถวๆนั้นหรือเปล่าหรืออย่างเช่นในอีกกรณีนึงเนี่ยก็จะเป็นกรณีของโรงเรียนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรียนที่มีเด็กขนาดเล็กนะครับแน่นอนครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็จะมีเสียงดังเสียงเจี๊ยวจ้าวแน่ๆนะครับในช่วงเช้านะครับหรือว่าในช่วงเวลาที่เด็กเลิกเรียนถ้าเกิดว่ามันกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราอันนี้ก็คงต้องมาดูเหมือนกันว่าสรุปแล้วเนี่ยโครงการนี้มันเหมาะสมกับเราจริงหรือเปล่าสามก็คือเรื่องของมลพิษในเรื่องของกลิ่นแล้วก็ควันนะครับในทำนองเดียวกันเลยครับเวลาเราไปเข้าไปในโครงการนะครับตัวเซลล์เองเขาก็คงไม่ได้บอกหรอกครับว่าบริเวณข้างๆเราตรงนี้มันมีโรงงานฟอกหนังที่มันจะมีกลิ่นอย่างรุนแรงนะครับหรือว่า บริเวณนี้มันมีตัวหลุมนะครับที่เขาใช้เก็บขยะหรือว่าฝังขยะอยู่ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็คงต้องทำการเช็คโดยรอบบริเวณนะครับว่ามันมีจุดใดจุดหนึ่งไหมนะครับที่มันจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของกลิ่นได้ ซึ่งแน่นอนครับเราอาจจะรู้สึกว่าเวลาเราไปเนี่ยเราอาจจะรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทิศทางของลมในบ้านเราอะครับมันพัดไม่เท่ากันในแต่ละปีนะครับ หมายความว่ามันก็จะมีในช่วงที่เป็นลมเหนือนะครับ แล้วก็มันจะมีช่วงที่เป็นลมมาจากทางทิศใต้ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยก็คงต้องเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่เราไปเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยมันเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ มันเป็นลมเหนือขึ้นมาเราอาจจะไม่ได้กลิ่นนะครับ หรือว่าไม่ได้รับการรบกวนจากตัวจุดที่มันทำให้เกิดกลิ่นจากทางฝั่งทิศใต้ แต่พอถึงเวลาปั๊บเนี่ยพอลมมันเปลี่ยนทิศแล้วเนี่ยแน่นอนครับตัวกลิ่นเหล่านี้มันก็อาจจะเข้ามารบกวนบ้านเราในขณะที่เราอยู่ได้ และสี่ก็คือปัญหาน้ำท่วมนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่เราเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยก็เจอกันวนกันซ้ำไปซ้ำมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเวลาที่เราไปดูโครงการอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้มีปัญหานะครับ หรือว่าตัวโครงการเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าตัวโครงการเขาเนี่ยถมสูงขึ้นมาเป็นความสูงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วม แต่จริงๆแล้วจากประสบการณ์หลายๆครั้งเราก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเวลามันมีน้ำท่วมใหญ่ครับมันจะเป็นทั้งโซนจริงๆนะครับไม่ว่าโซนนั้นเนี่ยมันจะสูงแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยเป็นจำนวนมากมันไหลไปบริเวณนั้นนะครับโอกาสที่ที่บริเวณนั้นนะครับไม่ว่าโครงการมันจะสูงต่ำแค่ไหนเนี่ยโอกาสที่น้ำท่วมถึงมันจะมี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ครับเราก็คงต้องทำการเช็คประวัติให้เรียบร้อยนะครับว่าบริเวณนี้โซนนี้เนี่ยมีประวัติของการที่มีน้ำท่วมหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามีเนี่ยก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าเราคงไม่ได้อยากให้อยู่บ้านไปแล้วสามปีสี่ปีแล้วเกิดปัญหาน้ำท่วมใหญ่มาหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยต้องมานั่งเจอปัญหาย้ายบ้านนี้หรือว่าทำการซ่อมบ้านตลอดหรือว่าทำการซ่อมบ้านหลังจากนั้นต่อไปก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียดีๆเป็นโจทย์เพิ่มเติมเวลาเราไปเลือกซื้อบ้านนะครับไปเช็คให้เรียบร้อยนะครับว่าถนนในโครงการเป็นของใครมีปัญหาเรื่องของมลพิษทางเสียงนะครับหรือว่ามลพิษทางกลิ่นหรือเปล่านะครับแล้วก็สุดท้ายมีประวัติเรื่องของการน้ำท่วมหรือเปล่าและสำหรับเพื่อนๆที่ชอบความรู้ดีๆเกี่ยวกับบ้านและการตกแต่งแบบนี้ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่วิในทุกๆช่องทางด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องอะไรเป็นพิเศษที่อยากจะให้วิทำให้ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้ววิทำให้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ